โค้กปั่นบ๊วย เมนูที่กำลังมาแรงมากๆ วันนี้ไปขอล้วงสูตรมาจากแม่ค้าที่สนิทกันเอามาฝากก่อนนะคะ เป็นสูตรเหมาะสำหรับทำขายในตลาดนัดค่ะ
แล้วมันมีตลาดเปิดใหม่เห็นหมากคอกมา
มีคน เห็นแล้วแต่ยังไม่ได้ไปเดินเลย
เหรอ
แต่ขับผ่านวันนั้นอุ้ยรถเยอะมาก
เออเขาว่าขายดี
แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครอยากได้สูตรแบบเข้มข้นที่เอาไว้ขายตามคาเฟ่หรือว่างานแฟร์ถนนคนเดินต่างๆ อดใจรออีกแค่ไม่กี่วัน เดี๋ยวเชฟแว่นจะมาลงคลิปให้นะคะ วันนี้ดูสูตรแบบประหยัดต้นทุนไปก่อนนะคะ ส่วนผสมก็จะมีบ๊วยสี่เม็ดนะคะ แล้วก็ใส่ด้วยน้ำตาลผสม สาม ช้อนโต๊ะค่ะ
เพราะว่ามันปั่นนะ มันปั่นอะความหวานมันก็ต้องเพิ่มขึ้นอยู่แล้วมันต้องเยอะหน่อยมันไม่เออ
อ๋อเหรอ
พี่เขาเลือกใช้เป็นน้ำตาลผสมนะคะ จะเป็นน้ำตาลทรายขาว ผสมกับน้ำตาลทรายแบบขัดสีน้อย พอมาผสมกันเนี่ย ความหวานมันจะแบบเป็นหวานนวลๆ ไม่หวานแหลม ไม่แสบคอนั่นเองค่ะ เขาจะใส่เกลือด้วยประมาณครึ่งช้อนชานะคะ หลังจากนั้นก็ใส่น้ำแข็ง เอาลงไปปั่นกับตัวเนื้อบ๊วยที่ผสมเอาไว้แล้วก่อนค่ะ ถ้าเกิดว่ามันปั่นยากก็ให้ใส่โค้กลงไปบางส่วนนะ หรือว่าจะเปลี่ยนเป็นน้ำเปล่าธรรมดาก็ได้ค่ะ แต่อย่าใส่เยอะมากเกินไปนะคะ เดี๋ยวมันจะเจือจางค่ะหลังจากนั้นจะเทโค้กลงไปที่ก้นแก้วก่อนนะคะ แล้วค่อยเอาน้ำบ๊วยที่เราปั่นเอาไว้มาท็อปปิ้งด้านบนค่ะ หรือถ้าเกิดว่าใครจะใช้เป็นเนื้อบ๊วยมาประดับข้างบนด้วยอีกก็ได้เช่นกันนะคะ
บางทีลูกค้ามาเอาแดงโซดาบ๊วยโค้กอะไรอย่างเงี้ย
อุ้ยแดงโซดาบ๊วยฟังดูน่ากินเนาะ
ใช่
อันนี้แก้วกี่ออนคะพี่กุ้ง
สามสิบออน
อืม แต่อันนี้พอดีเลยพี่กุ้ง
เออ
ไม่เปรี้ยวเกินไป
ก็ใช่เด็กก็ถึงก็ถึงบอกว่าความหวานน่ะพอมันปั่นเราต้อง
อืม
กะว่าเออกี่ช้อน